วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโลศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นแม้กระทั่งรูปแจก สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้อง FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมนะภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์นะใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นประสบการณ์จริงอีกแล้ว ที่เกิดกับพี่ท่านหนึ่งนะที่เป็น FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะแล้วก็ติดตามผมอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะทาง Facebook ส่วนตัวของผมนี่เองนะ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองนะครับใครอยากจะติดตามผมอีกหนึ่งช่องทางก็สามารถไปกดเพิ่มเพื่อนนะไปกดติดตามกันได้เลยนะจะทักเข้าไปพูดคุยกันก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมพิธีการต่างๆนะสามารถไปพูดคุยกันได้เลยแล้วเวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook โดยตัวผมเองนะก็ฝากฝังอีกหนึ่งผลงานไว้กับพี่ๆน้องๆด้วยละกันนะครับขอบพระคุณมากครับนะโอเคเรื่องนี้น่าสนใจนะเพราะว่ามีความเป็นมาเป็นไป กว่าพี่เขาจะมารู้จักหลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้วได้มาเจอบารมีของหลวงพ่อนะได้มาเจอพุทธคุณได้มาเจอประสบการณ์ต่างๆของหลวงพ่อกวยจนทำให้ตอนนี้พี่เขานับถือแล้วศรัทธาในหลวงพ่อกวยชุตินทโลเป็นอย่างมากนะครับประสบการณ์นี้เกิดขึ้นกับวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งที่เป็นรูปแจกนะเราเรียกกันตามภาษาทั่วไปนะเราเรียกกันว่ารูปแจกรูปแจกก็คือเป็นรูปที่ลูกศิษย์สร้างมาแล้วนำมาถวายให้กับวัดโฆสิตารามแล้ววัดโฆสิตารามเนี่ยเขาก็เอาไปเข้าพิธีการปลุกเสกนะแล้วก็มาแจกจ่ายให้กับญาติโยมนะที่ไปร่วมทำบุญนะในช่วงปีนั้นก็คือปีพ.ศ. 2561 นะครับเป็นรูปกระดาน3แผ่น เป็นรูปไซส์เล็กนะจริงๆรูปนี้ผมเท่าที่เคยเห็นมานะก็มีหลายไซส์อยู่นะแต่อันนี้เป็นรูปไซส์เล็กขนาดห้อยคอนะครับน่าสนใจมากนะเรื่องนี้เดี๋ยวผมเริ่มเรื่องให้ฟังเลยแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาใส่เลยนะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่พิทักษ์แสนหารนะสำหรับประสบการณ์ดีๆข้อมูลดีๆนะที่นำมาให้ทางช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรานะเป็นผู้เผยแพร่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับขอบพระคุณมากครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้น จากการเริ่มต้นเลยนะพี่เขาเนี่ยไม่ได้รู้จักหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาก่อนเลยแต่เหตุที่ได้มารู้จักหลวงพ่อกวยเพราะหนึ่งความฝันที่เกิดขึ้นกับพี่เขาเนื่องด้วยว่าวันนั้นนะพี่เขาได้นอนหลับไปแล้วก็ฝันถึงพระรูปหนึ่งนะว่านำเหรียญหนุมานเนี่ยมาให้กับพี่เขาและพี่เขาก็รับเอาไว้นะพอพี่เขาตื่นมาปุ๊บพี่เขาก็เลยค้นหาข้อมูลเลยว่า พระเกจิคณาจารย์เนี่ยมีท่านไหนบ้างนะรูปไหนบ้างที่สร้างเหรียญหนุมาน พี่เขาก็พยายามไปหาข้อมูลเรื่อยๆนะจนมีพี่ท่านหนึ่งนะที่เป็นเพื่อนใน Facebook เขาก็เลยแนะนำมาว่าลองดูที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทพระรูปนี้สร้างเหรียญหลังหนุมานไว้โด่งดังมากและมีประสบการณ์เยอะมากนะครับพี่เขาก็เลยลองไปค้นหาดูเลยนะด้วยความแบบรีบเร่งเลยไปดูผลปรากฏว่าไปเจอเหรียญรุ่น3ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลในปีพ.ศ.
2521 ก็คือเหรียญหลังหนุมานและปีพ.ศ. 2521 เนี่ยไปตรงกับปีเกิดพี่เขาพอดีนะจึงทำให้เกิดแรงจูงใจเพิ่มมากขึ้นในการค้นหาประวัติของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะพี่เขาก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆนะจนไปเจออีกหนึ่งข้อมูลนะเกี่ยวกับพระผงนะในปีพ.ศ. 2513 นะที่หลวงพ่อกวยเคยสร้างเอาไว้นะซึ่งปีพ.ศ. 2513 เนี่ยเลข 13 เนี่ยเป็นวันเกิดพี่เขาพอดีจึงทำให้หลายๆอย่างเริ่มลงตัวมาที่พี่เขาแล้วนะพี่เขาจึงเกิดความสนใจในหลวงพ่อกวยชุตินทโลมากขึ้นก็ค้นหาประวัตินะแล้วก็ทีนี้นะก็เริ่มอยากได้เหรียญปี21แล้วสินะก็เริ่มเช่าเลยเจอที่ไหนก็เช่าเจอที่ไหนก็บูชานะแต่ว่าสุดท้ายนะก็พี่เขาบอกก็มีความเสียใจเล็กๆนะเนื่องจากเหรียญที่เช่ามาในชุดแรกเนี่ยเป็นเหรียญเก๊หมดเลยนะเกิดขึ้นด้วยว่าพี่เขายังศึกษาไม่ดีนะพอเห็นเป็นรูปเหรียญหลวงพ่อปี21เนี่ยพี่เขาก็เช่าหมดเลยนะพอเขาไปศึกษาดูเกี่ยวกับเรื่องเก๊แท้นะผลปรากฏว่าเหรียญนั้นนะเป็นเหรียญเก๊แต่พี่เขาก็ยังไม่ย่อท้อนะในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของหลวงพ่อกวยชุตินทโลจนวันหนึ่งนะพี่เขาได้ไปเจอชื่อของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าภูผาเพชรทองนะได้ทำช่อง100เรื่องพุทธคุณเอาไว้นะเกี่ยวกับเรื่องราวของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะพี่เขาก็ได้ เข้ามาดูในช่อง100เรื่องพุทธคุณนะก็ดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนมาเจอข้อมูลหนึ่งนะที่ผมบอกเอาไว้ว่าเกี่ยวกับ Facebook ส่วนตัวของผมนะว่าให้ไปติดตามอีกหนึ่งช่องทางพี่เขาก็ไปติดตามเลยอีกหนึ่งช่องทางทาง Facebook ส่วนตัวของผมก็ได้ไปดูไลฟ์สดผมนะพอได้ดูไลฟ์สดเสร็จก็นะได้เช่าบูชาวัตถุมงคลย้อนยุคนะของหลวงพ่อกวยจากผมไปนะครับนะเมื่อเช่าย้อนยุคไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่เขาเริ่มเช่าเรื่อยๆนะ จนมาครั้งหนึ่งนะ พี่เขาถูกใจนะรูปนั่งกระดาน3แผ่นเป็นอย่างมากเหลืออยู่2บานสุดท้ายในไลฟ์สดผมจำได้ดีเลยนะมี2บานสุดท้ายแล้ว2บานเนี้ยจะมีความแตกต่างกันบานที่1นะบานที่1นะเลี่ยมกรอบพลาสติกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นรูปขนาดห้อยคอด้านหลังจะมีตาประทับแล้วก็มีสายสิญจน์ในพิธีการปลุกเสกวัตถุมงคลใส่ลงไปด้วยนะครับรูปที่2นะเป็นรูปเลี่ยมกรอบพลาสติกมาเหมือนกันนะครับนะด้านหลังนะจะเป็นผ้ายันสีแดงๆนะผืนแผ่นเล็กๆนะครับนะใส่เอาไว้แต่ไม่มีตาประทับด้านหลังพี่เขาขอบูชาไปทั้ง2ภาพเลยนะเมื่อพี่เขาได้ภาพทั้ง2ภาพนี้ไปแล้วนะพอถึงมือเขาเป็นที่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บแหมถูกใจมากแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นอีกตรงที่ว่ามี2รูปแล้วเขาจะห้อยรูปไหนดี เขาก็เลยคิดวิธีจะทำยังไงดีนะถึงว่าเราจะได้รู้ว่ารูปไหนเหมาะสมกับเราเนาะก็เลยลองคิดวิธีไปเรื่อยๆนะก็มานึกถึงหนึ่งวิธีนะวิธีบ้านๆเลยสมัยคนเฒ่าคนแก่เขาทำกันก็คืออธิษฐานขอบารมีหลวงพ่อนะพี่เขาก็เลยเอารูปทั้งสองรูปเนี้ยมานั่งอธิษฐานขอบารมีหลวงพ่อว่าขอให้หลวงพ่อนะช่วยชี้หน่อยช่วยบอกหน่อยนะช่วยนำทางหน่อยว่าจะให้ลูก ห้อยรูปไหนดี รูปที่1ใส่ไว้ที่มือซ้ายก็คือรูปหลังสายสิญจน์รูปที่2ใส่ไว้มือขวาคือรูปหลังพยัญนะแล้วพี่เขาก็กำหนดจิตนั่งสมาธินึกถึงหลวงพ่อก่อนนั่งสมาธินึกถึงหลวงพ่อพี่เขาได้อธิษฐานกับหลวงพ่อไว้ถ้ารูปไหนหลวงพ่อจะให้ผมห้อยขึ้นคอก็ขอให้รูปนั้นมือข้างนั้นร้อนนะค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆพี่เขาก็ได้นั่งกำหนดจิตเลยเขาบอกว่านั่งไปสักระยะเดียวนะมือซ้ายเนี่ยเริ่มร้อนนะเริ่มค่อยๆร้อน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 ขึ้นเรื่อยๆมือขวาเริ่มร้อนตามนะเริ่มร้อนตามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะหลังจากนั้นพี่เขาก็ออกจากสมาธินะก็ทำให้รู้ว่ารูปของหลวงพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ทุกรูปเลยนะห้อยรูปไหนก็ได้นะครับนะเพราะว่าร้อนทั้งสองมือเลยนะหลังจากนั้นมาพี่เขาก็บูชาหลวงพ่อไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งอยากได้มีดของหลวงพ่อเอาไว้ในครอบครองสักหนึ่งเล่มนะเป็นมีดย้อนยุคสักหนึ่งเล่มแล้วกันเอาไว้บูชานะเพื่อความเป็นมงคลกับตัวเองนะเขาก็อธิษฐานถึงหลวงพ่อแล้วช่วงนั้นน่ะผมก็ยังไม่มีมีดเข้าเลยนะและพี่เขาก็ทักมาหาผมว่าช่วยหามีดให้หน่อยนะครับนะช่วยหามีดให้พี่สักเล่มหนึ่งพี่อยากได้รุ่นเนี้ยปี62นี่แหละนะที่น้องภูเคยเอามาเปิดในไลฟ์สดแล้วก็เคยถ่ายรูปคู่กับมีดเล่มเนี้ยนะเขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะผมก็รับปากพี่เขาว่าเดี๋ยวผมจะหาให้นะผมก็พยายามหามาสักระยะหนึ่งนะก็ยังไม่ได้จนอยู่ๆดีๆมาวันหนึ่งก็มี พี่ท่านหนึ่งในสายงานของผมเขาทักเข้ามาบอกเฮ้ยน้องภูได้มีดมาเล่มหนึ่งนะสนใจไหมนะเขาส่งรูปมาให้ดูนะผมไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเลยเอาครับพี่ <laughs> เอาก่อนเลยนะเพราะว่าอยู่ดีๆก็มีเข้ามานะเข้ามา1เล่มแล้วสวยงามมากนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับปี2562นะรุ่นศรัทธาบารมีนะครับนะผมก็ รีบทักบอกพี่เขาทันทีเลยนะพี่เขาบอกโอ้สิ่งที่เขาอธิษฐานสำเร็จแล้วระหว่างที่ผมรอมีดเนี่ยนะมาถึงผมเนี่ยแล้วผมถึงจะส่งให้พี่เขาผมก็รอนะรอว่าเมื่อไหร่มีดจะมาถึงพอมีดมาถึงผมปุ๊บผมก็ทักหาพี่เขาแต่ก่อนที่มีดจะมาถึงผมเนี่ยพี่เขาได้ทักมาบอกผมแล้วนะว่าพี่อ่ะมีโชคนะโชคดีมากเลยนะก็ล่าสุดมาเนี้ยในระหว่างที่เรารอมีดกันเนี่ยพี่ก็ได้ไหว้หลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้วก็ถวายลิตโพให้กับท่านแล้วก็เปิดใต้ฝาดูมีตัวเลขอยู่3ตัวพี่เขาก็เลยเอาไปเสี่ยงโชคนะผลปรากฏว่าพี่เขาก็ถูกหวยนะได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะก็ได้มีทุนในการเอามาเช่าบูชามีดนะสิ่งที่พี่เขาอธิษฐานไปก็สำเร็จสมดังมาตรปรารถนานะในวันนี้พี่เขาก็เชื่อว่าบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากหลวงพ่อช่วยเหลือลูกศิษย์ทุกคนนะแล้วก็เมตตากับลูกศิษย์ทุกคนคนที่ศรัทธาหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์นะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับภาพถ่ายปีพ.ศ. 2561นะที่เป็นรูปแจกหรือว่ารูปของลูกศิษย์สร้างมาถวายวัดนี่เองนะขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะและเรื่องราวประสบดีๆของพี่พิทักษ์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ